รู้เลยว่าเขาคือณิชา
อืม
แล้วเราก็ไปเจอแล้วเราก็ ต้องได้ถึงคนนี้เหรอวะ มันคือเราก็สามสิบ ตอนนั้นถ้าสามเท่าไหร่อ่ะสามสิบเอ็ดมั้งสามสิบสองเขายี่สิบสองอ่ะเขาเป็นน้องผมสิบปีอ่ะแล้วเราก็คิดว่ามันจะรอดไหมวะคือแบบเขาดูเรียบร้อยดูแบบดูแบบตัวผอมๆดู แล้วผมก็ยิ่งแย่อีกตรงที่ผมเล่นคอนเสิร์ตเสร็จวันนั้นตีสี่
อืม
ผมเล่นเสร็จกลับมาถึงกรุงเทพหกโมงเช้าเนี่ย ผมไปบอร์ดแคสต์
อืม
มันหมายความว่าผมไม่ได้อาบน้ำไป แล้วผมต้องไปหาขอกางเกงในกระดาษ
กันนิชาเหรอ
คือผมไม่มี ขอกับทีมงาน กับขอสบู่ขออะไรเงี้ยแล้ว
อ่า
แล้วแววตาที่น้องเขาแบบมองเราอ่ะมันเหมือนกับแบบ ทำไมอ่ะทำไมมันมีคนแบบนี้มาอยู่ในงานสายงานของเขา <laughs> แล้วเราก็
ตลกว่ะ อืม
เราก็รู้สึกว่า ยินดีที่รู้จักครับ